ครับสภาพโดยทั่วไป ของบริเวณจุดปล่อยนะครับ อำเภอ พล จังหวัดขอนแก่น จุดพีโทสที่สาม ของ World Thailand Championship สองพันสิบสาม นะครับสภาพโดยรอบ ดูนะครับความแรงของลม ลมเป็นลม ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ท้องฟ้ามีเมฆมากครับ ขณะนี้เวลา ศูนย์หก ประมาณ ศูนย์หกสามศูนย์ นะครับ ครับสภาพท้องฟ้าโดยทั่วๆไป มีเมฆมากครับ